สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่จะมาแนะนำการไลฟ์สดอัญมณีนะฮะ ก็ต้องบอกว่า หลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะนะว่าใช้กล้องตัวไหนดี ใช้อุปกรณ์อะไรดีนะครับสำหรับการไลฟ์อัญมณีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมมาจัดเซตแบบ full option เลยนะครับ มีกล้อง 2 ตัว มีเลนส์ถ่าย macro เพื่อให้ได้ภาพที่ดูมีมูลค่า แล้วก็ทำให้สินค้าชิ้นเล็กๆเนี่ยใหญ่ขึ้น ระบบโฟกัสยังไงตั้งค่าแบบไหน ใช้กล้องตัวไหนดี คลิปนี้นะฮะก็จะมาบอกให้ทั้งหมดเลยนะฮะว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจัดแบบ full option เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ต้องบอกว่าตัวแรกเนี่ยตัวนี้ครับจะเป็น Panasonic Lumix S5 นะครับ เป็นกล้องที่เป็นกล้องหลักครับ กล้องหลักหมายความว่าก็จะเป็นกล้องที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เวลายื่นสินค้าเนี่ยก็ ยื่นตรงนี้ได้ครับนี่ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการ นั่งพูดคุยกับลูกค้าก็จะเป็นกล้องหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนั่งแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะโชว์สินค้าตรงโต๊ะตรงนี้ให้เต็มเลยนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นกล้อง close up นะครับ close up หมายความว่าเราจะเจาะสินค้าเนี่ยชิ้นเล็กๆ แบบนี้ครับที่อยู่ในมือเนี่ยเห็นไหมฮะ ให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราต้องใช้เลนส์ที่เรียกว่า macro นะฮะหรือบางยี่ห้อเรียกว่าไมโคร เลนส์ประเภทนี้นะจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าสามารถถ่ายสินค้าได้ใกล้มากกว่าเลนส์ทั่วไปนะครับ ก็มีหน้าที่ขยายสินค้าชิ้นเล็กๆ ให้ดูใหญ่ขึ้นแล้วก็เห็นรายละเอียดชัดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นอัญมณีแบบนี้เห็นไหมฮะก็จะ นี่อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอมอนิเตอร์นะครับที่เราเนี่ยเอาไว้ดูภาพก่อนที่เราเริ่มไลฟ์นะฮะเพราะนั้นอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อกับตัว switcher ก็จะมี 1 2 3 4 เราสามารถเอากล้องเข้าได้ 4 ตัว นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเห็นก่อนที่เราจะเริ่มไลฟ์เห็นไหมครับ จะเห็นไหมว่าอัญมณีเนี่ยชัดมากๆ แล้วก็ โชว์ในเรื่องของ detail สินค้าต่างๆเนี่ยให้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับการไลฟ์มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยถ้าเราอยากเห็นว่ากล้อง 1 กล้อง 2 เป็นไง เดี๋ยวผมกดปุ่มให้ดูนะครับ โอเคเรากดปุ่ม1นะครับ ปุ่ม2เนี่ยเดี๋ยวตรงนั้นก็จะเปลี่ยนนะครับพี่เองดอนไปเลย โอเคเอาแค่จอนะเจาะแค่จอเลย1 2นะครับ เห็นชัดอยู่นะ อันนี้เขาเรียกว่า switcher นะครับเอาไว้สลับช่องระหว่างตัวคนกับตัวสินค้าให้ดู เด่นมากยิ่งขึ้นนะฮะจะเห็นไหมว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ macro ที่ใช้ร่วมกับกล้องพานานะครับ ต้องบอกว่าตัว ที่2ตัวนี้จะเป็น Panasonic Lumix S5 นะครับร่วมกับเลนส์100 macro f2.8 ของพานาโฟกัสค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ขยายสินค้าชิ้นเล็กๆเนี่ยให้ใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับเพราะนั้นการไลฟ์อัญมณีจริงๆก็คือให้ลูกค้าเห็นสินค้าได้ชัดแบบนี้ผมว่ามันดูมีความ luxury มากยิ่งขึ้นแล้วก็ สามารถเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นได้ด้วยนะครับอันนี้แนะนำเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่เราไลฟ์สดนะฮะขายอัญมณีสินค้าชิ้นเล็กๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือจะใช้กล้อง Panasonic Lumix S5 2 ตัวนะฮะแล้วก็ใช้เลนส์ macro นะฮะ100 มิลลิเมตร f2.8 นะฮะเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ที่โฟกัสสินค้าให้ได้ใกล้นะครับแล้วก็ขยายสินค้าจากชิ้นเล็กๆเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นดูพรีเมียมแล้วก็ดูมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งก็ใช้เป็นเลนส์ kit ก็คือเลนส์ 20-60 นะครับอุปกรณ์ที่ใช้สลับช่องนะฮะนั่นก็คือ switcher นะครับก็จะเป็นของ ATEM Mini Pro นะฮะสามารถ input กล้องเนี่ยได้ถึง4ตัวแล้วก็มอนิเตอร์ทุกช่องทางได้หมดเลยก็คือสามารถเช็คภาพได้ทุกช่องเลยนะครับแล้วก็เอาเสียงเข้าไปได้ด้วยนะครับก็ ต้องบอกว่าตัวการไลฟ์แบบอัญมณีแบบนี้เนี่ยมันเป็นเฉพาะกิจจริงๆนะเพราะว่าสินค้ามันต้องเป๊ะแล้วก็กล้องก็ต้องโฟกัสเร็วแล้วก็ที่สำคัญเลยสินค้าต้องคมชัดด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าใครที่สนใจนะฮะเซตไลฟ์แบบนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะครับเพราะว่าการไลฟ์เดี๋ยวนี้เนี่ยมีแตกแยกแขนงเนี่ยไปเยอะมากไลฟ์ขายเสื้อผ้าขายสินค้าชิ้นเล็กๆขายอัญมณีขายสกินแคร์นะครับหรือการไลฟ์ขายต้นไม้ต่างๆเนี่ยผม ได้ไปทำมาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าจากประสบการณ์โดยตรงนะครับแล้วก็ถ้าใครที่สนใจเซตไลฟ์แบบนี้นะครับทักมาที่เพจของ Boy Photo Trick ได้นะครับก็แนะนำแล้วก็คอยให้คำปรึกษาหลายๆเพจมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม